โรงภาพยนตร์ส่วนใหญ่นะวันนี้ที่เราฉายกันนะครับ เรื่องของระบบเสียงถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญที่จะช่วยให้ภาพยนตร์เรื่องนั้นเต็มอรรถรสในการรับชมมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อก่อนหลายคนอาจจะรู้จักกันดีกับระบบเสียงที่ชื่อว่า Dolby Surround ซึ่งถือว่าเป็นระบบเสียงชั้นนำระดับโลกที่อยู่คู่กับวงการภาพยนตร์มาอย่างยาวนาน แล้วก็ส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับจนปัจจุบันนี้ระบบเสียงภาพยนตร์ไม่ใช่มีแค่ของ Dolby เท่านั้นแล้วนะครับ ยังมีของในส่วนที่เป็นระบบอื่นๆ อย่างเช่น SRD บ้าง DTS บ้างนะครับ หรือแม้กระทั่งระบบเสียงระดับ High End อย่าง THX ของ George Lucas ก็มีความส่วนน่าสนใจที่ทำให้เรื่องของโรงภาพยนตร์ในตอนนั้นถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้น Entertainment History EP นี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับระบบเสียงของโรงภาพยนตร์นะครับว่าแต่ละระบบมีอะไรบ้าง และแต่ละระบบนะครับนะวันนี้ที่เราฉายกันในโรงภาพยนตร์ในบ้านเราเนี่ยรวมถึงในระบบแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเนี่ยส่วนใหญ่เขาใช้ระบบอะไรกัน เริ่มต้นกันที่ระบบเสียง Dolby ครับ Dolby Laboratories เป็นชื่อบริษัททางด้านระบบเสียงชื่อดังระดับโลกนะครับ โดย Dolby ก่อตั้งขึ้นโดย Ray Dolby ที่ประเทศอังกฤษในปีคศ 1965 และย้ายไปที่อเมริกาในปีคศ 1976 โดยได้คิดค้นผลิตภัณฑ์ระบบเสียงชนิดแรกคือ Dolby Noise Reduction เป็นระบบเสียงง่ายๆ หลังจากนั้นต่อมาในปี 1975 นะครับ Dolby ได้คิดค้น Dolby Stereo ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ในภาพยนตร์แทบทุกเรื่องก็ว่าได้หลายคนจะคุ้นๆระบบเสียง Dolby Stereo ที่แน่นอนว่าส่วนใหญ่เวลาก่อนหนังจะฉายจะมีการเปิด Interlude แล้วก็จะมีโลโก้ Dolby Stereo ขึ้นแน่นอนครับ Dolby Stereo ถือว่าเป็นระบบเสียงที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ระบบหนึ่งของวงการภาพยนตร์นะฮะ แล้วก็มีการส่งต่อมาจากในส่วนของภาพยนตร์เนี่ยมาเป็นในส่วนของด้านงานละครอะไรต่างๆมากมาย ปัจจุบันนี้อย่างที่เราทราบกันนะครับ Dolby Stereo ในปัจจุบันก็คือ Dolby Atmos ดีนั่นเองนะฮะ แน่นอนครับว่าระบบเสียงนี้ไม่ได้มีแค่ใช้ในภาพยนตร์แทบทุกเรื่องนะฮะ ยังใช้ไปถึงในโรงภาพยนตร์แทบ 6,000 โรงทั่วโลก ซึ่งบ้านเราก็ใช้ระบบเสียง Dolby Stereo เช่นกันนะครับ โดยภาพยนตร์เรื่องแรกที่ใช้ระบบ Dolby Stereo นั่นก็คือเรื่อง Star Wars ของผู้กำกับ George Lucas นะครับ เห็นไหมระบบเสียง THX ผู้มาก่อนการเลยนะฮะ ก็เลยเกิดเป็นระบบเสียงนี้ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นตัว THX ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทกับ George Lucas ในหนังภาคหลังๆของ Star Wars ก็อีกหลายๆเรื่องที่ George Lucas เป็นโปรดิวเซอร์เป็นผู้กำกับนั่นเองนะครับ ระบบเสียง Dolby Stereo ได้รับความนิยมอย่างทั่วโลกครับทำให้ในปี 1992 Dolby ได้คิดค้น Dolby Digital หรืออีกชื่อหนึ่งคือ Dolby Stereo Digital ครับ เป็นการพัฒนาจากระบบเดิมก็คือ Dolby Stereo ให้มีความใสขึ้นชัดขึ้นและได้มิติเสียงในส่วนของการทำ sound ที่เป็นดนตรีประกอบกับเอฟเฟกต์ต่างๆ ได้เนียนมากขึ้น เพิ่มอรรถรสในการชมภาพยนตร์ด้วยระบบเสียงที่เรียกได้ว่าเป็น Dolby Stereo Digital ที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นระบบเสียงที่มีการพัฒนามาเพื่อรองรับการรับชมภาพยนตร์ในรูปแบบของภาพยนตร์แบบ stand alone ซึ่งแน่นอนบ้านเราก็ใช้ระบบเสียงนี้แทบทุกโรงในตอนนั้นเช่นเดียวกันในปัจจุบัน ซึ่งภาพยนตร์เรื่องแรกที่ใช้ระบบเสียงนี้ก็คือ Batman Returns ของผู้กำกับทิมเบอร์ตันนั่นเองนะครับ ระบบเสียงต่างๆของ Dolby นั้นมีการใช้หลากหลายรูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็น Dolby A B C S Pi NR นะครับ ซึ่งนิยมใช้กันมากกับตัวเทปคาสเซ็ตซึ่งแน่นอนว่าตอนนั้นนะครับเทปคาสเซ็ตเนี่ยระบบเสียงต้องสำคัญด้วย ดังนั้นระบบนี้ก็ถูกนำมาใส่ในส่วนของตัวเทปคาสเซ็ตผ่านอัลบั้มต่างๆทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ ใครมีเทปคาสเซ็ตตอนนั้นถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากเลยนะครับ Dolby Analog SR เป็นระบบเสียงที่ไฮเทคที่สุดในสมัยนั้นถูกคิดค้นขึ้น ต่อมาจากระบบ Dolby Stereo นะฮะก็คือปีคศ 1986 ระบบเสียงนี้แน่นอนครับว่าเป็นระบบเสียงที่มีการพัฒนาในส่วนของตัวเสียงให้มีความชัดขึ้น แล้วก็มีมิติมากขึ้นกว่าระบบปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็ระบบ Analog SR เนี่ยก็เริ่มใช้มันมีบทบาทมากขึ้นในโรงภาพยนตร์ที่เป็นประเภทแบบ mini theater ในช่วงนั้นนะครับ Dolby Digital เป็นระบบเสียงที่ไฮเทคอย่างมาก เพราะสามารถได้ยินเสียงทั้ง 6 จุด คิดค้นครั้งแรกในปีเดียวกันเลยที่ผลิตที่เป็น Dolby Digital ในปี 1992 นะครับ อย่างที่บอกไปว่าได้ยินเสียงทั้ง 6 จุดเนี่ยเหมาะมากกับการรับชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ที่มีจำนวนที่นั่งเยอะๆ แล้วติดตั้งระบบเสียง 6 จุดที่เวลาเราดูในเวลาแบบมีฉากที่เป็นแบบยิงปงยิงปืนปังปุ้งปิ้งปังหรืออะไรต่างๆ ตัวเสียงเอฟเฟกต์หรือเสียงของนักแสดงหรืออะไรต่างๆเนี่ย จะมีการวาง mark ไปตรงนี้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  ซึ่งจะช่วยให้การรับชมภาพยนตร์ในส่วนนี้ได้อรรถรสมากขึ้น ซึ่งปัจจุบันอย่างที่บอกไป Dolby Digital ก็คือ Dolby Atmos DD นี่เองนะครับ ที่พัฒนามาเป็นเวอร์ชัน7.1 แล้ว แล้วก็มาเป็น Dolby Pro Logic และสุดท้ายท้ายสุด Dolby Stereo เป็นระบบเสียงที่นิยมใช้กับภาพยนตร์ทั่วโลก จริงๆ นอกจาก Dolby Stereo กับ Dolby Digital Stereo แล้วนะครับ อีกหนึ่งระบบเสียงที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือ Dolby SRD หรือชื่อเต็มคือ Dolby Stereo Spectacle <laughs> Spatial Recording Digital นะครับ เข้ามาใช้ให้ชมกันเป็นประเทศแรก และถือว่าเป็นระบบเสียงน้องใหม่ล่าสุดที่ประเทศไทยเป็นเจ้าแรกนำมาใช้นะครับ ซึ่งภาพยนตร์ที่ถูกนำมาใส่ระบบเสียงใหม่นี้ก็คือเรื่อง Sister Act 2 หรือชื่อไทยครับ นางสาวชีชาวก๊วยภาค 2 นั่นเอง ระบบเสียง Dolby SRD หรือ Dolby Stereo Spectacle Recording Digital นะ <laughs> ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ระบบ Dolby SRD นะฮะจะมีคุณภาพเสียงที่ชัดเจนและไร้เสียงรบกวนยิ่งกว่าระบบ Dolby Stereo ทั่วๆไป ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดของระบบเสียงในโรงภาพยนตร์อยู่แล้ว โดยใช้พิมพ์ระบบเสียงเข้าไปในแผ่นฟิล์มภาพยนตร์ และขยายผ่านเครื่องรับแบบดิจิทัล ซึ่งให้ความคมชัดของเสียงสมบูรณ์ที่สุด ราวกับดูจากเลเซอร์ในการฉาย ซึ่งนางสาวชีชาโกยภาค 2 หรือ Sister Act 2 นะครับ ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ใช้ระบบเสียง Dolby SRD ซึ่งตอนนั้นทางค่ายนะฮะทางค่ายที่ชื่อว่า Major ทาง Major คือบริษัทต้นสังกัดของหนังฝรั่งที่เอามาฉายในบ้านเราไม่ใช่ Major Group ไม่ใช่ Major Picture อะไรต่างๆในปัจจุบันนะฮะ ตอนนั้นทางเมเจอร์ต้องสั่งก๊อปปี้พิเศษโดยตรงมาจากอเมริกาโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งแลบที่จะพิมพ์ระบบเสียงนี้เนี่ยมีอยู่เพียงแค่ 4 แห่งเท่านั้นเอง และหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่บันทึกเสียงด้วยระบบสุดยอดของโลกนี้นะครับ ตอนนั้นหนังเรื่องนี้บันทึกเสียงด้วยระบบนี้ก็จริง แต่ว่าเป็นภาคอังกฤษไม่ใช่ภาคไทยนะครับ ย้ำก่อนนะ ไม่ใช่ภาคไทยนะ ภาคไทยรู้สึกจะเป็นระบบปกตินั่นคือ Dolby Stereo นั่นเองนะครับ ปัจจุบันอย่างที่บอกไป Dolby SRD ก็คือ Dolby Atmos ในเวอร์ชันปัจจุบันนั่นเอง ที่ตอนนี้ระบบ Dolby Atmos นั้นถูกอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน 7.1 แล้วก็ส่วนใหญ่ที่จะใช้ระบบเสียงนี้ก็คือ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ โรงภาพยนตร์นะฮะ แอปพลิเคชัน สมาร์ททีวี ตลอดจนช่องฟรีทีวี ดิจิตอลทั้งหลายก็ใช้ระบบนี้ด้วย เรียกได้ว่าเป็นระบบสามัญของโลกไปเรียบร้อยแล้วครับ DTS ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับ BTS ที่เป็นชื่อรถไฟฟ้าหรือวงบอยแบนด์จากเกาหลีนะครับ DTS หรือชื่อย่อคือ Digital Theater Systems ครับ เป็นระบบบันทึกเสียงสำหรับภาพยนตร์ 6 ช่อง ซึ่งเป็นแบบใหม่ล่าสุดและแตกต่างจากระบบ Dolby เดิมคือ Dolby จะบันทึกเสียงลงบนแผ่นฟิล์ม แต่ DTS จะมี CD สำหรับเสียงแยกออกมาต่างหาก โดย Terry Beers นะครับ คือผู้พัฒนาเครื่องมือบันทึกเสียงสำหรับภาพยนตร์จอใหญ่ ซึ่งปัจจุบันเป็นประธานบริษัท DTS ในตอนนั้นนะครับ ในตอนนั้นนะฮะ ซึ่งมีผู้สนับสนุนรายใหญ่อยู่ 2 รายคือ Universal Studio และสุดยอดผู้กำกับฮอลลีวูดชื่อดังพ่อมดแห่งฮอลลีวูดเลยในตอนนั้นนะครับ ก็คือ Steven Spielberg โดยเฉพาะ Spielberg ครับซึ่งเป็นคนแรกที่ทดลองนำ DTS เข้ามาลองใช้กับหนังเก่าของเขาคือ Close Encounters of the Third Kind ซึ่งเคยบันทึกเสียงด้วยระบบ Dolby แต่เมื่อนำ DTS มาติดตั้งซึ่งมี ตัว CD ของเสียงแยกออกมานะครับทำให้ตัวของคุณสปิลเบิร์กรู้สึกทึ่งมาก แล้วเขาบอกว่า ไอ้เจ้าระบบ DTS เนี่ยให้เสียงเหมือนระบบฟิล์ม 70 มม เลย 6 ร่องเสียงยังไงอย่างนั้น ดังนั้นก่อนที่สปิลเบิร์กจะนำ Jurassic Park ออกฉายในภาคแรกเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะฮะเขาจึงยื่นความจำนงกับทาง Universal ว่าต้องการให้ติดตั้ง DTS ในโรงภาพยนตร์จำนวน 1,000 โรง เพื่อฉาย Jurassic Park ซึ่งทาง Universal ก็โอเคแต่โดยดี หลังจาก Jurassic Park เข้าฉายครับ ได้รับคำชมจากคอหนังทั้งหลายทำให้ทั้ง Universal และบริษัท and Film ของ Spielberg ตกลงใจใช้ DTS แทนระบบ Dolby สำหรับภาพยนตร์ทุกเรื่องที่ Spielberg เป็นคนกำกับ และแน่นอนว่าทุกเรื่องแน่นอนครับว่าระบบ DTS นั้นจะให้อารมณ์มากกว่า Dolby ซึ่งจะทำให้การรับชมภาพยนตร์ในสไตล์ของผู้กำกับอย่าง Spielberg นั้น มีอะไรที่เรารู้สึกว่าว้าวมากขึ้นนะครับ เครื่องพิสูจน์ความยอดเยี่ยมของ DTS สำหรับระบบเสียงภาพยนตร์แบบใหม่ล่าสุดในตอนนั้นนะครับ ที่ได้รับความคมชัดใสดุจแก้วเจียระไนยิ่งกว่าระบบ Dolby คือรางวัลออสการ์สาขาการบันทึกเสียงยอดเยี่ยมของ 2 ทีมงานจากภาพยนตร์ ทั้ง 2 เรื่องเลยนะก็คือ Jurassic Park กับ Schindler's List นะครับ ซึ่งบอกได้จาก 2 เรื่องที่ยกตัวอย่างไปนะครับว่า ผู้สร้างหลายรายได้หันมาทดลองใช้ DTS เพื่อความสมบูรณ์แบบของเสียงอย่างที่ผู้สร้างตั้งใจให้เป็นนะครับ ในหลาย ๆ เรื่องที่มีการกล่าวบอกไป อย่างเช่น The Name of the Father Getting Bird นะคะ Carlito Ways Heaven and Earth เป็นต้น สตีเวน สปิลเบิร์กให้การจำกัดความทึ่งของระบบ DTS ว่า DTS คือเจ้าแห่งระบบเสียงในภาพยนตร์สำหรับศตวรรษที่ 21 นะฮะ ซึ่งแน่นอนครับว่านี่คือหมุดหมายสำคัญของระบบเสียงในตอนนั้นที่เป็นระบบเสียงแห่งอนาคต และวันนี้ระบบเสียงนี้ก็ทำได้เท่าเทียบกับ Dolby Atmos ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งปัจจุบันเจ้า DTS เนี่ยจะอยู่ในบรรดาแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กนะฮะของแบรนด์ดังๆ มากมายหนึ่งในนั้นคือ Acer นะฮะ Acer เลือกใช้ระบบเสียง DTS ในหลาย ๆ รุ่น ซึ่งสิ่งที่ผมอัดอยู่ตอนนี้ ผมอัดด้วยไมโครโฟนตัวท็อปนะฮะที่เป็นตัวเต็มใน Acer Swift Go 14 นะครับ ซึ่งก็จะมีระบบการจัดการตัดเสียงรบกวนที่ค่อนข้างดีด้วย และแน่นอนที่สุดว่าเวลาที่ผมดูหนังเลยต่างๆเนี่ย ระบบเสียง DTS เนี่ยจะช่วยให้การขับเสียงต่างๆ ที่ออกมาจากลำโพงเนี่ยได้เต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้นครับ และสุดท้ายครับก็ต้องระบบเสียงนี้ THX หรือชื่อเต็มคือ Tom Holman's Experiment นะครับ เป็นเครื่องหมายการค้าของมาตรฐานรับรองระบบภาพและเสียงดิจิทัล Surround ของ Lucasfilm ซึ่งก่อตั้งโดย George Lucas นะครับ นอกจากนี้ยังพ้องกับชื่อภาพยนตร์เรื่องแรกของ George Lucas ในปี 1970 คือ THX 1138 THX หรือ Tom Holman's Experiment นะครับ คิดค้นและพัฒนาโดยดร. Tom Holman ในปีคศ 1983 ซึ่งแน่นอนว่าถัดจากหนังเรื่องแรกก็คือ Star Wars เนี่ยเข้าฉายด้วยระบบเสียงเดิมก็คือ Dolby Stereo นั่นเอง THX ครับทำการพัฒนาระบบการทำงานให้มีความมั่นใจว่าคุณภาพเสียงของภาพยนตร์ Star Wars ในภาคที่ 6 Return of Jedi จะมีมาตรฐานในระดับเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะดูที่โรงภาพยนตร์ไหนในโลกนี้นะฮะ ไม่จะเป็นว่าไปดูที่อเมริกาอย่างเดียวบ้านเราที่ช่วงเข้าฉายหนังเรื่องนี้ก็ใช้ระบบเสียงนี้เช่นกันนะครับ THX นั้นถือว่าเป็นระบบเสียงที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ และแน่นอนว่าความนิยมของระบบเสียงนี้แหละทำให้บ้านเราก็ใช้ระบบเสียงนี้เช่นกัน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในโรงภาพยนตร์ที่เป็นระดับ High End นะ High End ค่อนข้างเยอะ แต่ในประเทศไทยครับ มีหนึ่งโรงภาพยนตร์ที่เป็นระบบเสียง THX เต็มรูปแบบนะครับ นั่นก็คือโรงภาพยนตร์ NK จำไม่ได้ NK นะอ๋อใน NK ที่เป็นไอ้นี่ไงสาขา New World NK New World Carai ครับ ตอนนั้นยิ่งใหญ่อลังการมากครับ เป็นโรงภาพยนตร์ที่การตกแต่งดีไซน์คือล้ำสมัยมาก แล้วก็เป็นโรงภาพยนตร์ที่มีระบบเสียง THX ครบทุกโรงแบบสเตอริโอด้วย ซึ่งถือได้ว่าเป็นโรงภาพยนตร์ที่ใช้ระบบเสียงล้ำสมัยที่สุดโรงหนึ่งในประเทศไทย และตั้งอยู่ในพื้นที่ชานเมืองของจังหวัดนนทบุรีนะครับ ซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างฮือฮามาก นอกจากนี้นะครับในประเทศไทย THX ถูกนำเข้ามาโดยคุณภารดรเล็กประเสริฐ อดีตผู้ช่วยผู้กำกับภาพยนตร์ เมื่อหันมาประกอบธุรกิจด้านภาพยนตร์และเครื่องเสียงหลายคนจะรู้จักกันดีนะครับว่าถ้าเป็นเครื่องเสียงต้องมีโลโก้ THX เข้ามาด้วย ถ้าเป็นภาพยนตร์ก็มีระบบเสียง THX ด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันระบบเสียง THX เนี่ยนะครับ ก็มีการพัฒนาระบบเสียงอีก step หนึ่งขึ้นมาในชื่อ THX Spectacle Audio ครับ ความโดดเด่นของ THX Spectacle Audio ก็คือการให้เสียงผ่านลำโพงขนาดเล็กจำนวนมากที่เรียงตัวกัน 360 องศา ทำให้เกิดการให้เสียงที่สมจริงที่สุดในด้านตำแหน่งและมีมิติของเสียงที่สูงมากๆ ถ้าเกิดอยากจะให้เปรียบเทียบกับเหมือนเวลาที่คุณยืนไปอยู่ตรงกลางสนามแข่งรถ คุณจะได้ยินเสียงตำแหน่งและการเสียดเสียงจากทุกทิศทางในระยะใกล้และไกลได้อย่างชัดเจน นี่คือความแตกต่างของระบบ Spectacle กับ 7:1 แต่ความละเอียดอ่อนนี้เองครับ ถูกถกเถียงว่าเป็นสิ่งที่มากเกินไปสำหรับนักการเล่นเกมคราวนี้พูดถึงเรื่องการเล่นเกมแล้วนะคะ นี่คือระบบเสียงนี้จะแตกต่างจากระบบเสียงที่เป็นโรงภาพยนตร์นะ ตัวภาพยนตร์ตัวการดูสตรีมมิ่งต่างๆ THX เนี่ยแน่นอนว่าจะเหมาะสมตรงนี้ แต่นี่คือการเล่นเกมครับ ระบบเสียงดังกล่าวอย่างที่บอกไปว่ามันมากเกินไปสำหรับการเล่นเกม เพราะฉะนั้นการเล่นเกมเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าความสมจริงเกินไปนั้นไม่ได้มีผลดีกับมันเสียทั้งหมด และการรับเสียงที่ละเอียดอ่อนมากเกินไปจนสมจริงอาจจะทำให้การตัดสินใจลดลง อย่างเช่น เสียงของกระสุนในเกม shooting ที่ละเอียดจนไม่รู้ว่าทิศทางจริงๆควรอยู่ช่วงไหน เพราะข้อมูลที่มากเกินไปจากหูฟัง Razer อันนี้พูดถึงตัวหูฟัง Razer นะครับ จะทำให้สมองของคุณประมวลค่าไม่ทันและความละเอียดอ่อนนี่เอง ทำให้บางสำนักบอกว่าชวนสับสนเกินไป นี่คือที่มาข้อมูลของ THX Spatial Audio นะครับ จริงๆอ่ะระบบเสียงนี้เนี่ยความน่าสนใจมีหลายอย่างอย่างที่บอกไปนะครับว่าจุดเด่นของระบบเสียงตัวนี้ก็คือ Object and Scene Based Audio Support ครับ เป็นการตอบสนองการทำงานแม้ว่าระบบเสียงจะถูกใส่มาแบบ 5:1 หรือ 7:1 แต่ซอฟต์แวร์ของ Razer นะฮะ Razer ของหูฟังอันนี้เราพูดสปอนเซอร์ได้นะครับ จะสามารถรองรับระบบเสียงเหล่านั้น และนำเสนอมันออกมาในรูปแบบของ THX Spatial Audio ให้แก่ผู้ฟังได้อย่างสบายๆหรือ X-Assist Sound ครับ นอกเหนือจากความมิติของเสียงรอบตัวแล้ว ระบบเสียง THX Spatial Audio เนี่ยยังมอบประสบการณ์แสนพิเศษ ให้โดยสามารถสร้างเสียงเหมือนเสมือนจริงในมิติของบนและล่างทำให้คุณสามารถได้ยินเสียงฝีเท้าของคนที่เดินอยู่เหนือหูของคุณ หรือเสียงของเครื่องบินที่ร่อนอยู่ได้อย่างเต็มอรรถรสนี่คือตัวอย่างของระบบเสียงนี้ที่อยู่ในหูฟัง Razer นะครับ อันนี้เราพูดชื่อแบรนด์ชื่อสปอนเซอร์ไปเลย แต่ว่าถ้าให้ Razer เข้ามาสนับสนุนช่องเราก็ติดต่อมาได้นะครับ จะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ทุกวันนี้ถามว่าระบบเสียงของเราในการชมภาพยนตร์ในการเล่นเกมหรือฟังเพลงเนี่ยระบบไหนน่าจะ work สุดคำตอบคือ Dolby Atmos แบบหายสงสัยได้เลยนะครับรองลงมาก็ DTS ครับ ซึ่ง DTS เนี่ยแน่นอนว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในโน้ตบุ๊ก ของฝั่ง Acer แต่ว่าระบบเสียงนี้โอเคนะค่อนข้างโอเค เพราะว่าแน่นอนว่ามิติเสียงเนี่ย อาจจะเป็นรองกับ Dolby Atmos แต่เรื่องคุณภาพเสียงอะไรต่างๆนั้นทำได้เหนือกว่าและดีกว่าในทุกด้านนะครับ ใครยังไม่เคยลองระบบเสียง DTS เหมือนผมเคยลองแล้วแบบเฮ้ยฟังแล้วมันติดใจก็ ลองไปซื้อโน้ตบุ๊กของ Acer มาใช้ดูได้นะครับ